สวัสดีครับ มื้อนี้หนุ่มสกลจะมาแนะนำการเลี้ยงเป็ดแบบลดต้นทุน ลดต้นทุนในที่นี้ก็คือว่าการให้อาหารด้วยอาหารลดต้นทุน อาหารลดต้นทุนที่ว่าก็คือมันหมักยีสต์ผสมกับรำแล้วก็หัวอาหารบ้างนิดหน่อยนะพี่น้อง เพื่อเป็นการลดต้นทุนประหยัดพี่น้อง สำหรับมันหมักยีสต์หนุ่มสกลผลิตเองเนาะพี่น้อง และก็มีจำหน่ายครับพี่น้อง ในราคากระสอบละ 80 บาทเด้อพี่น้อง การให้เป็ดเนาะพี่น้อง ให้เป็ดกะผสมนี่พี่น้อง ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เป็ดให้ไก่ได้เบิดเลยพี่น้อง หนุ่มสกลกะเลี้ยงอยู่แบบนี้ เป็ดจะได้น้ำหนักดีมากพี่น้อง เนื้อแน่นครับ เนื้อแน่นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องหนุ่มสกลจะมาเกือเลยพี่น้องเนาะ หลังจากให้เป็ดแล้วหนุ่มสกลจะพาพี่น้องไปเกือไก่นำกันพี่น้อง ไปเบิ่งสวนของหนุ่มสกลนำกันครับพี่น้อง ส่วนเรื่องหมูนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะพี่น้องเนาะ รู้ๆ กันอยู่ว่ามันหมักยีสต์หมูกินดีแน่นอน 100% นะพี่น้อง ส่วนวัวควายก็กินดีแน่นอนครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ตักให้พี่น้องสังเกตครับ เบิ่งอาการพี่น้อง เบิ่งการกินของเขาครับ เขาจะกินแบบนี้เลยพี่น้อง กินดีแน่นอน หนุ่มสกลรับประกันครับพี่น้องเนาะ สำหรับมันหมักยีสต์ผสมรำข้าว แล้วก็หัวอาหารพี่น้อง เป็นการลดต้นทุนได้ถึง 80% พู้นเด้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่น้องให้รำข้าวกับหัวอาหารสองอย่าง มันแพงพี่น้อง ฮำกะตกกิโลละ 7-8 บาทเนาะพี่น้อง ส่วนมันหมักยีสต์ตกกิโลละแค่ 2-3 บาทพี่น้อง ต้นทุนต่ำแฮงครับ พี่น้องสังเกตครับ กินกันแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ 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 แย่งกันกินเลยครับ หลังจากให้เป็ดแล้วหนุ่มสกลจะไปให้ไก่พี่น้องบาดนี้ ส่วนวัวควายเอาเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง หนุ่มสกลให้แบบนี้เลย ดูครับ แย่งกันกินพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง โปรตีนสูง น้ำหนักดีครับ อ้วนแน่นอน หนุ่มสกลรับประกันพี่น้อง การให้เป็ดให้ไก่นะครับ ไปพี่น้อง หนุ่มสกลจะพาพี่น้องไปให้มันหมักยีสต์อาหารลดต้นทุนกับไก่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง หนุ่มสกลเอาอาหารให้แล้วพี่น้อง นี่เขาก็มารุมกินกันแล้วครับ ทั้งตรงนู้นด้วยพี่น้อง กินอยู่พร้อมครับ เบิ่งโลดพี่น้อง จากตัวอยู่ข้างนอกก็จิกกินครับนี่ เอาสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้มันหมักยีสต์สูตรเข้มข้นของหนุ่มสกลทักเข้ามาครับพี่น้อง 092 497 7505 หนุ่มสกลครับ